โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม โอ ที แซด โฟร์ นะครับ วันนี้เราจะมาแจกโค้ดนะครับ แล้วก็แจกเพชรนะครับ แจกตัวละคร ALOK นะครับ แล้วก็แจกโค้ดครับ โค้ดผมจะแจกเป็นอย่างแรกนะครับ โค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับ โค้ดใหม่ๆกันไปใช้ได้เลยนะครับ จี เอ็ม เพิ่งแจกมานะเพราะผมเพิ่งซื้อมาด้วยนะครับ โค้ดอยู่ในใต้คลิปนะครับ ผมว่าไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาดูให้แจกเพชรกันเลยนะครับ เพชรผมมาแจกเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ สามรางวัลนะครับ ใครอยากได้นะครับ สามรางวัล รหัส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สามรางวัลนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามนะครับ และกดแชร์นะครับ คอมเมนต์ UID เกมและชื่อเฟซของตัวเองมานะครับ ใครไม่มีชื่อเฟซนะครับแล้วหมดสิทธิ์ไปในทันใดนะครับ ก็ อย่าลืมมามาช่วยกันกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เพชรไปฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมทำตามกติกาอันเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูทาง skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เห็นคนอยากได้มาเยอะนะครับ skin นี้นะครับ คนอยากได้เยอะมากนะครับ ผมขอเลื่อนหน่อยนะครับคน แป๊บนึงนะ นี่นะครับ skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เป็น skin ปืนนี้นะครับ กล่องละสามสิบห้าบาทนะครับ ของสามสิบห้าเพชรนะครับ ผมแจกไว้ห้าร้อยยี่สิบเพชรก็มาสุ่มกันได้ประมาณ สิบแปด สิบเก้ากล่องได้เลยนะครับ คุ้มมากนะครับ แล้วผมจะมาแจกแยกเองนะครับ อีก ยี่สิบ กล่องนะครับจำนวนสองรางวัลคนคนละสิบกล่องนะครับ รางวัลละสิบกล่องนะครับสามร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ผมจะแจก คนละสิบกล่องนะครับ กติกาก็มีดังนี้นะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ใครไม่ทำตามนะครับ ก็จะหมดสิทธิ์ไปนะครับ และคอมเมนต์ UID เกมมาชื่อเฟซของตัวเองมานะครับ ใครมีชื่อเฟซก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ค่าสถานะปืนนะครับ อัตราการยิงบวกสองนะครับ ลบแมกกาซีนนะครับ ลากหัวง่ายมากนะครับ เพราะว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด มันปรับใหม่มาให้อัตราการยิงมันแรงกว่าเดิมด้วยนะครับ นอกจาก เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ ยังมีสิทธิ์ได้พวก เอ็ม หกสิบ ด้านสองถาวรด้วยนะครับ แล้วก็ ยู เอ็ม พี ถาวรนะครับ ผมมีนะครับ อันนี้ใช้ดีมากนะครับ แล้วก็ เอ็ม สิบสี่ ถาวรนะครับ มีโอกาสได้เยอะได้สูงมากนะครับ นี่นะครับคลิปก็ จบมาที่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ แล้วไปดูตัวละครบ้างนะครับ ตัวละครของตัวตัวละครนะผมจะแจกเป็นเซตเลยนะครับ เซตละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีครบทุกอย่างเลยนะ มีทั้งชุดนะครับ และก็ตัวละครและบัตรอัพเลเวลนะครับ ได้ตัวละครนี้ไปได้เซตนี้ไปสามารถเวลสี่โดยทันตานะครับ มีแว่นนะครับ มีชุด มีกางเกง มี รองเท้านะครับ และมีตัวละคร แล้วก็มี บัตรเพิ่มเลเวลนะครับ ก็เซตนี้ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ผมจะแจก สาม รางวัลนะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เพชรนะครับ สาม รางวัลนะครับ กติกานะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ UID เกมชื่อเฟซนะครับ ใครไม่ทำจะไม่ได้ของรางวัลนะครับ ผมจะตรวจสอบนะครับ ไม่มีชื่อเฟซก็เหมือนกันนะครับ จะหมดสิทธิ์ทันใดนะครับ คลิปนี้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ได้ไปนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ มาแจกไปแล้วก็คือโค้ดนะครับ เพชรแล้วก็ ตัวละครและสกินปืนนะครับ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมตามสัจกันนะครับ คลิปนี้ขอจบกันไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ